สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงพอได้ยินกันมาบ้างแล้วสำหรับคำทำนายของหมอดูตาบอด เป็นประจำหลายปีแล้วที่มดดำคชาภาตันเจริญ จะเปิดคำทำนายของแม่เฒ่า หมอดูชาวบัลแกเรีย บาบาวันกา ที่ได้รับฉายานอสตราดามุสแห่งบอลข่าน ที่ได้ทิ้งคำทำนายทายทักชะตาโลกเอาไว้ล่วงหน้าในรายการแฉ มดดำคชาภาเล่าว่าแม่เฒ่าหมอดูบาบาวันกาได้เสียชีวิตไป 28 ปีแล้ว แต่ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ได้ทำนายดวงชะตาของโลกนี้ไว้เป็นปีๆ ซึ่งเกิดขึ้นจริงตามคำทำนายทุกปีจนทุกคนตะลึง โดยปีคศ 2022 ที่ผ่านมาได้ทำนายเกี่ยวกับการระบาดของโควิด-19 ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ นอกจากนี้ยังทำนายว่าอังกฤษและอีกหลายประเทศจะประสบภัยแล้งในฤดูร้อน ทวีปเอเชียจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันครั้งใหญ่ และชายที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์ ปูตินจะครองโลก สำหรับคำทำนายปี 2023 บาบาวันกาได้ทำนายไว้ดังนี้ 1. จะเกิดสึนามิ พายุสุริยะ หรือดวงอาทิตย์ปล่อยคลื่นพลาสมามหาศาล ทำให้รังสีแม่เหล็ก ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ป้องกันโลกถูกทำลาย ได้รับความเสียหายอย่างหนัก สนามแม่เหล็กโลกเปลี่ยน ส่งผลให้ไฟฟ้าดับ ระบบสื่อสารขัดข้อง ระบบอินเทอร์เน็ตล่ม ขัดข้อง ใช้งานไม่ได้ 2. วงโคจรโลกอาจเปลี่ยนไป เอเลี่ยน หรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกอาจจะบุกโจมตีโลกในปี 2023 3. โรงไฟฟ้าอาจจะเกิดระเบิดครั้งใหญ่ ทำให้เกิดกลุ่มควันพิษมากมายเข้าปกคลุมเอเชีย ในขณะที่ประเทศอื่นๆ ได้รับผลกระทบจากกลุ่มควันพิษนี้ด้วย ซึ่งจะทำให้เกิดโรคระบาดรุนแรง และจะแพร่กระจายในขณะที่ควันพิษลอยอยู่ในอากาศ มดดำคชาภาเสริมเรื่องนี้ว่าสำหรับคำทำนายในเรื่องโรงไฟฟ้าอาจระเบิดครั้งใหญ่ในปี 2023 ของบาบาวันกาที่ทิ้งไว้นั้น ในขณะที่ตอนนี้ชาวโลกกำลังหวาดหวั่นและวิตกอาจจะเป็นศึกจากรัสเซียยูเครนหรือเปล่า เพราะเป็นประเทศที่อยู่ระหว่างเอเชียยุโรป ซึ่งปีที่ผ่านมาสถานการณ์ตอนนี้กองทหารรัสเซียบุกยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเชียในยูเครน ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปเมื่อปีที่แล้ว หลังประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ส่งทหารรัสเซียบุกยูเครนเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา วันนี้ชาวยูเครนอยู่กันอย่างลำบาก อุณหภูมิติดลบ แต่ใช้ฮีตเตอร์ไม่ได้ เพราะไม่มีไฟฟ้า หลายๆคนพยายามจะทำให้สงครามนี้ยุติโดยเร็วที่สุด 4. มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาได้ใหม่จากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ หรือห้องแลบได้สำเร็จ ตรงนี้มดดำเสริมว่าถ้าตามข่าวจะทราบกันว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ที่ผ่านมาหลายๆประเทศพยายามทำกันอยู่ ที่เขาจะทำให้ตู้เป็นเสมือนท้องแม่ จำลองมดลูกผู้หญิง โดยปีหนึ่งผลิตเบบีได้กว่า 30,000 คน เขามีการทดลองกันมาเรื่อยๆ แต่มันยังไม่ถูกหลักศีลธรรมมนุษย์ มันยังอยู่ในขั้นตอนการทำทดลอง ซึ่งญี่ปุ่น เกาหลีทำการทดลองพวกนี้เยอะ เด็กที่เกิดมามีสภาวะจิตใจอาจไม่เหมือนพวกเราที่เป็นมนุษย์จริงๆ ที่ออกมาจากท้องแม่ที่เป็นมนุษย์ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการทดลอง ยังไม่มีที่ไหนออกมา confirm ว่าทำได้จริง นอกจากคำทำนายของบาบาวานก้าแล้ว มดดำคชาภายังได้สรุปคำทำนายของแม่เฒ่าหมอดูตาบอดไว้ว่า เราเคยได้ยินได้รู้เรื่องพวกนี้แต่ในหนัง สิ่งที่บาบาวานก้าทำนายไว้ในปีนี้ คือเหมือนที่เราดูในหนังเลย เอเลี่ยนบุกโลก คนเกิดจากห้องแลบ อย่างไรก็ตาม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เรามาอัปเดตข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ